วันนี้เสนอเมนูเมี่ยงปลานิลทอดสมุนไพรจ้า เราทอดปลานะคะ ทอดให้มันเหลืองๆ เอามาพักน้ำมันให้มันสะเด็ดน้ำมันแล้วก็ทอดส่วนตัวมัน ทอดให้หอม ทอดให้กรอบ ทอดให้เหลือง แล้วก็พักน้ำมัน ต่อไปมาทำน้ำจิ้มนะ นี่น้ำจิ้มถั่วตัด พริกกระเทียมโขลกๆๆให้ละเอียด ใส่ถั่วตัดที่ตำไว้ลงไป ใส่ชูรสลงไป ใส่น้ำตาล บีบมะนาว บีบ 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 ใส่น้ำปลา บีบ บีบ แล้วก็คน คน คน แค่นี้ก็เสร็จ น้ำจิ้มถั่วตัดเสร็จแล้ว ต่อไปมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่พริกเขียวกับกระเทียมลงไป โขลกให้ละเอียด ละเอียดแล้วปรุงใส่ชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลลงไป มะนาวบีบ บีบ บีบ มะนาวก็น้ำน้อยหน่อย บีบอยู่จั่งซั้นก็บ่ออก บีบเข้าไป ใส่น้ำปลาลงไป คนให้เข้ากัน แซ่บแค่นี้ เสร็จสิ้น ต่อไปมาหั่นสมุนไพร หั่นเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟจ้า ไปกินกัน กินแซ่บๆคู่กับผัก ผักอิหยังล่ะหลายหลาย มาเด้อ มากิน